สวัสดีค่ะ ทุกๆ ท่านนะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันกับเทศบาลนครลำปาง NEWS ค่ะ กับดิฉันคุณธิดา เมฆนภาพรนะคะ รายการที่เราสรุปข่าวประจำสัปดาห์นะคะ รวมถึงเหตุการณ์เรื่องราวต่างๆ ภายในเทศบาลนครลำปางนะคะ มาให้กับทุกๆ ท่านได้รับชมรับฟังกันค่ะ ในช่วงนี้นะคะ ทางด้านของอุตุนิยมวิทยานะคะ ก็ออกมาเตือนในส่วนของภาคเหนือ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวัดลำปางของเรานะคะ ว่ามี ในส่วนของฝนตกนะคะ แล้วก็ลมกรรโชกแรงด้วยนะคะ ในเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นเมื่อค่ำของวันพุธที่ 31 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ เกิดพายุลมแรงในพื้นที่ของเทศบาลนครลำปางทำให้พื้นที่หลายจุดได้รับผลกระทบจากพายุฝนฟ้าคะนองและลมกรรโชกแรงนะคะนายสุรพลตันสุวรรณรองนายกเทศมนตรีนครลำปางได้เร่งดำเนินการนะคะ สั่งการให้เจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยออกปฏิบัติหน้าที่ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นหลังจากที่ได้รับแจ้งว่ามีต้นไม้ล้มกีดขวางทางนะคะ แล้วก็เร่งให้เคลียร์พื้นที่พร้อมกับจัดรถกระเช้าและก็เลื่อยยนต์นะคะ เข้าไปตัดแต่งกิ่งไม้ที่ล้มทับหลังคาบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนในหลายจุดที่ได้รับความเดือดร้อนโดยเร่งด่วนค่ะ นอกจากนี้แล้วในช่วงเช้าของวันพฤหัสบดีที่ 1 มิถุนายน นางสาวดวงเดือนชัยชนะได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม งานสวนสาธารณะ เร่งดำเนินการเก็บกวาดใบไม้กิ่งไม้ที่ร่วงหล่นในพื้นที่สวนสาธารณะต่างๆนะคะ รวมถึงเร่งจัดการเคลียร์พื้นที่ให้กลับมาเป็นระเบียบเรียบร้อยดังเดิมค่ะในช่วงบ่ายของวันเดียวกันนะคะ นายกิติจิวสันติการรองนายกเทศมนตรีนครลำปาง พร้อมกับเจ้าหน้าที่ของกองสวัสดิการสังคม ลงพื้นที่ไปสำรวจความเสียหายและเก็บข้อมูลความเสียหายของบ้านเรือนประชาชน เพื่อเตรียมการช่วยเหลือตามความเหมาะสมต่อไปนะคะ ทั้งนี้สำหรับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากพายุฝนฟ้าคะนองดังกล่าว สามารถที่จะแจ้งประสานขอรับความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะ 199 รวมถึงงานสังคมสงเคราะห์กองสวัสดิการสังคมหมายเลขโทรศัพท์ 054237237 ต่อ 3107 นะคะ ในช่วงนี้ใครที่มีต้นไม้นะคะ แล้วก็รวมถึงอยู่ใกล้กับป้ายโฆษณาต่างๆ ก็ต้องคอยตรวจตราดูด้วยนะคะ เพราะว่าก็จะเป็นช่วงของพายุฤดูร้อนนะคะ แล้วก็รวมถึงฝนฟ้าคะนองในช่วงนี้ด้วยนะคะ หากเกิดเหตุก็สามารถที่จะแจ้งเข้ามาให้เทศบาลนครลำปางของเราไปให้ความช่วยเหลือโดยเร่งด่วนได้เลยนะคะ มากันที่ข่าวที่ 2 ค่ะ เป็นการแสดงความยินดีกับประธานสภาและรองประธานสภาคนใหม่นะคะ ช่วงเช้าของวันอังคารที่ 30 พฤษภาคม นางสาวอมรยาเจนตวานิชรองประธานสภาเทศบาลนครลำปาง เป็นประธานในการประชุมสภาเทศบาลนครลำปาง สมัยประชุมสามัญสมัยที่ 2 นะคะ ครั้งที่ 3 ประจำปี 2566 ค่ะ เพื่อพิจารณายติที่ขอรับความเห็นชอบต่อสภาและเรื่องอื่น ๆ โดยมีสมาชิกสภาเทศบาล คณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการในสังกัดของเทศบาลนครลำปาง รวมถึงพี่น้องสื่อมวลชน เข้ารับฟังการประชุมในครั้งนี้ณห้องประชุมสภาเทศบาลนครลำปางค่ะ และในโอกาสเดียวกันนี้นะคะ คณะผู้บริหารและสมาชิกสภาเทศบาลได้ร่วมแสดงความยินดีกับนายสมบูรณ์ครุภากร ประธานสภาเทศบาลนครลำปางคนใหม่นะคะ และร่วมแสดงความยินดีกับนางสาวอมรยาเจนตวานิชรองประธานสภาเทศบาลนครลำปางอีกด้วยค่ะไปต่อกันเลยนะคะในช่วงนี้ในเรื่องของการจัดกิจกรรมบำบัดในกลุ่มผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงและผู้สูงอายุในเขตเทศบาลนครลำปางกันนะคะซึ่งศูนย์บำบัดนะคะของเทศบาลนครลำปางอยู่ที่ชุมชนสุขสวัสดิ์ค่ะจัดกิจกรรมบำบัดในกลุ่มผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงและผู้สูงอายุในเขตเทศบาลนครลำปางนะคะเมื่อวันพุธที่ 31 พฤษภาคมค่ะกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครลำปางได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมานะคะเพื่อให้ เป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนค่ะแล้วก็ภายใต้นโยบายด้านของการพัฒนาคุณภาพชีวิตของดร.นิมิต จีวสันติการนายกเทศมนตรีนครลำปางที่มุ่งส่งเสริมการดูแลสุขภาพการบริหารสาธารณสุขให้ครอบคลุมทุกกลุ่มวัยนะคะทั้งนี้นายสุพลพัฒนานุกูลประธานศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงเทศบาลนครลำปางและสมาชิกสภาเทศบาลนครลำปางเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยนะคะสำหรับการจัดตั้งศูนย์บริการกิจกรรมบำบัดมีวัตถุประสงค์เพื่อให้บริการกลุ่มผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงและผู้สูงอายุในเขตเทศบาลนครลำปางให้บริการในรูปแบบของกิจกรรมบำบัดค่ะฝึกทักษะด้านของความแข็งแรงของกล้ามเนื้อมือนะคะแล้วก็รวมถึงการใช้อวัยวะที่หลงเหลืออยู่และฝึกการทำงานของสมองนะคะฝึกการเข้าสังคมช่วยทำให้ผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมเกิดทักษะในการช่วยเหลือตนเองและเกิดการฟื้นฟูทางจิตใจสังคมเกิดความสุขผ่อนคลายและคลายเครียดค่ะสำหรับกลุ่มเป้าหมายที่จะเข้าร่วมโครงการนี้นะคะจะต้องเป็นกลุ่มของผู้ป่วยที่มีภาวะพึ่งพิงและผู้สูงอายุที่มีคะแนน ADL หรือคะแนนการช่วยเหลือตนเองอยู่ในกลุ่ม 1 2 ญาติผู้ดูแลและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องรวมถึงอสม.จิตอาสาที่มีความสนใจด้วยค่ะ ในช่วงของ5แยกวาไรตี้นะคะน้องเติมกับน้องบูเก้ค่ะก็จะพาไปเดินออกกำลังกายแล้วก็ชมสวนสาธารณะในโฉมใหม่รูปแบบใหม่ที่ปรับปรุงแล้วนะคะห้องน้ำนะคะแล้วก็รวมถึงเครื่องออกกำลังกายด้วยเราไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ วันนี้มาพบกับเราสองคนนะคะกับรายการ 5 แยกวาไรตี้ค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่สวนสาธารณะเขลางนครค่ะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะน้องเติม
วันนี้นะครับเราก็จะพาคุณผู้ชมทุกท่านมาเยี่ยมชมสวนสาธารณะเขลางนครนะครับหลังจากที่เราได้ทำการปรับปรุงแล้วเสร็จไปเมื่อไม่นานมานี้เองครับพี่บูเก้
ค่ะ ไปตามกันเลยค่ะ สวนสาธารณะเขลางนคร เป็นสวนสาธารณะที่อยู่ใจกลางเมืองลำปางค่ะ ตอนนี้ปรับปรุงใหม่สวยและน่ามานั่งพักผ่อนหย่อนใจมากกว่าเดิม ตอนเย็นๆมีผู้คนมาออกกำลังกายเป็นจำนวนมาก บางทีก็มีการจัดกิจกรรมต่างๆ กันที่นี่ค่ะสำหรับใครที่ชอบออกกำลังกายหรือท่านใดต้องการหาที่พักผ่อนสวนสาธารณะเขลางก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่อยากจะแนะนำมากๆเลยค่ะ
นอกจากจะได้มาวิ่งออกกำลังกายกันแล้วนะครับ เทศบาลนครลำปาง ก็ได้เพิ่มพื้นที่เพื่อรับรองการออกกำลังกายได้หลากหลายมากขึ้น มีทั้งเวทีการแสดง สนามบาสเกตบอล สนามฟุตซอล ลานออกกำลังกายสวนสาธารณะแห่งนี้ยังมีจุดสำหรับออกกำลังกายประเภทต่างๆ อีกมากมาย ประกอบกับการที่สวนแห่งนี้มีต้นไม้หลากหลายชนิด และมีสระน้ำขนาดใหญ่ทำให้บรรยากาศภายในสวนมีความร่มรื่นมากทำให้เรามีความสุขในการออกกำลังกาย และในสวนสาธารณะเขลางนคร ยังมีศูนย์ฟิตเนสของเทศบาลนครลำปางให้บริการด้วยครับ
หากตอนเย็นว่างๆนะคะ ไม่รู้จะไปที่ไหนนะคะ ก็อยากจะแนะนำมาพักผ่อนหรือเล่นกีฬากันที่นี่ค่ะ ที่สวนสาธารณะเขลางนครค่ะด้านในนะคะ ก็จะมีห้องน้ำบริการฟรีค่ะ แยกหญิงแยกชายแล้วก็เหมาะกับทุกเพศทุกวัยด้วยค่ะ
ใช่แล้วครับพี่โบเก้สวนสาธารณะเขลางนครนะครับเปิดให้บริการตั้งแต่ตี 5จนถึง3ทุ่มนะครับใครที่สนใจอยากจะเข้ามาใช้บริการก็สามารถเข้ามาใช้ได้เลยสำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะน้องเติมกับน้องบูเก้นะคะ ก็พาไปชมสวนสาธารณะค่ะสำหรับท่านใดที่ชอบการเดินออกกำลังกายวิ่งนะคะ หรือว่ามาใช้อุปกรณ์การออกกำลังกายก็อย่าลืมนะคะ ให้สวนสาธารณะเขลางของเราเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับผู้ที่รักสุขภาพค่ะ มาต่อกันที่ข่าวที่ 4 กันเลยนะคะ ร่วมพิธีเปิดการแข่งขันฟุตซอลประจำปี 2566 ค่ะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ วันเสาร์ที่ 3 มิถุนายน เทศบาลนครลำปางจัดพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาฟุตซอลณสนามฟุตซอลสวนสาธารณะเขลางนครค่ะ โดยมีนายกิติจีวสันติการรองนายกเทศมนตรีนครลำปาง รักษาราชการแทนนายกเทศมนตรีนครลำปางเป็นประธานในพิธีเปิดนะคะ ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้เป็นไปตามนโยบายของนายกเทศมนตรีนครลำปาง ท่านดร.นิมิตจีวสันติการค่ะ ที่จะส่งเสริมในเรื่องของสุขภาพกีฬานันทนาการนะคะนำพานครลำปางเป็นเมืองแห่งกีฬาค่ะ กิจกรรมการแข่งขันกีฬาฟุตซอลนะคะ เทศบาลนครลำปางประจำปี 2566 จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมทักษะด้านกีฬา และมาตรฐานการเล่นกีฬาและออกกำลังกายของคนในพื้นที่ รวมถึงส่งเสริมให้ประชาชนเห็นความสำคัญของการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะ ด้วยการออกกำลังกายค่ะสำหรับการแข่งขันนะคะ จะเริ่มทำการแข่งขันตั้งแต่วันพุธที่ 31 พฤษภาคม โดยแบ่งเป็นการแข่งขันนะคะ ประเภท เยาวชนชายอายุไม่เกิน 12 ปีนะคะ เยาวชนชายอายุไม่เกิน 18 ปี และประเภทประชาชนชายทั่วไปภายในจังหวัดลำปางรวมทั้งสิ้น 37 ทีมด้วยกันนะคะ โดยภายหลังจากพิธีเปิดแล้วนะคะ จะมีการแข่งขันฟุตซอลนัดพิเศษค่ะ ระหว่างผู้บริหารเทศบาลนครลำปางกับสื่อมวลชนนะคะ ก็ขอเชิญผู้ที่สนใจนะคะ เข้าร่วมชมและให้กำลังใจนักกีฬาตามตารางการแข่งขันที่ทางประชาสัมพันธ์ได้นำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้ทราบทางด้านของเว็บเพจของเทศบาลนครลำปางในโอกาสต่อไปด้วยนะคะ มาถึงข่าวสุดท้ายของวันนี้ค่ะ เปิดรับสมัครผู้ที่สนใจเข้าร่วมอบรมด้านของการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงและการพึ่งตนเองค่ะ เทศบาลนครลำปางเปิดรับสมัครอบรมการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง และการพึ่งตนเองสำหรับประชาชนที่อยู่ในเขตเทศบาลนครลำปางจำนวน 60 คนด้วยกันนะคะ ซึ่งผู้ที่จะเข้ารับการอบรมจะได้รับความรู้เรื่องของเกษตรทฤษฎีใหม่ และก็การนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในวิถีชีวิตของคนผ่านหลักสูตร นวัตกรรมสวนเกษตรแนวตั้ง และหลักสูตรการผลิตน้ำยากำจัดศัตรูพืชนะคะ จากการใช้ พืชผักในครัวเรือนนะคะ แล้วก็การผลิตปุ๋ยจากวัสดุธรรมชาติค่ะ ซึ่งผู้ที่จะสมัครเข้าร่วมโครงการนะคะ สามารถที่จะเข้ารับฟังการบรรยายการสาธิตและการทดลองฝึกปฏิบัติตามกระบวนการได้นะคะ โดยวิทยากรผู้เชี่ยวชาญประจำกลุ่มดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะกำหนดการอบรมนะคะในวันศุกร์ที่ 9 มิถุนายนนี้ตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึง 4 โมงครึ่ง ณ ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงเทศบาลนครลำปางค่ะสำหรับประชาชนในเขตเทศบาลนครลำปางที่สนใจสามารถเข้าสมัครได้ที่ Facebook ของเทศบาลนครลำปางนะคะ เว็บเพจก็เปิดรับสมัครตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป 60 ท่านนะคะ รีบมาสมัครกันนะคะ หรือว่าจะโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 054237237 นะคะ ต่อ 3107 นะคะ กองสวัสดิการสังคมนั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้คือข่าวสารที่เรานำมาฝากกันในวันศุกร์นี้นะคะ เดี๋ยววันศุกร์หน้าเราจะมีข่าวสารสาระดีๆ อะไรนำมาฝากกันติดตามรับชมนะคะ วันนี้ดิฉันกุณธิดาเมฆนภาพรค่ะ รวมถึงทีมงานประชาสัมพันธ์นะคะ ต้องลาไปก่อนแล้วติดตามรับชมได้ใหม่ในวันศุกร์หน้าสำหรับวันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ